เราเล่นเสร็จแล้วเรามาดูของตกแต่งฮาโลวีนนะ ที่ ดี ไอ วาย โอ้โห พี่เวตื่นเต้นใหญ่เลย น้องเรด้าก็ เลือกของช่วยพี่เวใช่ไหม น้องเรด้าซื้ออันไหนไปละ
เดี๋ยวนี้
อ๋อ โคมเล็กๆเหรอ
ซื้อกองไฟ
ที่หนูซื้อที่นอกข้างนอกอ่ะ เป็นโคมไฟเหรอ
อ่ะฮะ
โอ้โห เรด้า ได้แล้วครับ
อยากซื้ออันนี้ด้วย
<laughs> มีคนหยิบโคมไฟแล้ว <laughs> ของตกแต่งใกล้จะฮาโลวีนแล้ว โอ้โห ฮาโลวีน สิ้นเดือนนี้ใช่ไหมพี่เว
โอ้มีอันนี้ด้วย
ฮาโลวีนอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไหนเอาใกล้ๆสิ
โอ้ฮาโลวีน
อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นคล้ายๆกับหัวกะโหลกผีใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็จะมีพวกเป็นไฟเหรอพี่เว พี่เวอันนี้หัวกะโหลกอะไรเนี่ย เนี่ยหัวกะโหลกสีม่วงเนี่ยอ๋อ
โอ้สีเจอคนสีทอง
แล้วก็จะมีไหนไหนลองใส่หน้านะตรงหน้าตรงหน้าเป็นหน้ากากใช่ไหมหน้ากากผีใช่ไหม วันฮาโลวีนใช่ไหม
ใช่วันฮาโลวีน
โอ้เกี่ยวกับผีใช่ไหมวันปล่อยผีป่ะ
นี่เราเห็นเขาซื้อ
โอ้อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นอะไรอะโคมไฟเหรอครับน้องเรด้าครับ
อุ้ยหนูอยากได้ว่ะ
ระวังด้วยนะ
เออ
โอ้โหโคมไฟสวยจังเลยพี่เว
หนูก็อยากได้
โอ้โห
อุ้ยนี่ได้หัวกะโหลก
ระวังด้วยครับระวังด้วยไปขอหมาม้าก่อนนะน้องน้องเรด้าครับขอหมาม้าก่อนว่าหมาม้าอนุมัติหรือเปล่า นะครับอันนี้นะโคมไฟเหรอพี่เวหันหน้ามาดูหน่อยพี่เวหันหน้ามาดูหน่อยไม่หันหน้ามันอ่ะอ๋อในรูปผีผีมีปีกเหรอ
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้โหสวยมากเลยงาน
เฮ้ยอ่ะ
ฮาโลวีนวันฮาโลวีน
อ่าอันนี้ไฟเหรอ
ใกล้จะถึงแล้ว
นี่ไฟเหรอ
โอ้โห
อ่าอันนี้ไฟเหรอ
ไฟครับ ไฟตกแต่ง วันฮาโลวีนครับ วันปล่อยผี นี่ โอ้โห
น้องอยากได้หมดเลยอ่ะ
นี่มีฝั่งนี้มีเป็นชุด
น้องอยากได้หมดเลยอ่ะ
อืมมีผ้าคลุม โอ้โห
น้องอยากได้หมดเลย
น้องเรด้าบอกว่าอยากได้หมดเลย
นี่น้องเอาหมดเลยนี่
<laughs> โอ้โห ฮาโลวีน ฟักทองผี โอ้
บ้า
โห
เพื่อดูน้องเลยได้
พี่ดู นี่หมวกหมวกหมวกปีนี้สวยจังเลย
อุ้ย
โอ้โห
อันอันนี้ก็น่าเดี๋ยวเอา
พี่เวได้แล้ว
มามาครับเอาถืออันนี้
<laughs> พี่เว ไหนโชว์หน่อยได้อะไรบ้าง ไหน
อ่า
ได้อะไรน่ากลัวมากเลยอ่ะสองคนเนี้ย
ยายทวดครับ
โอ้โห
อ่า
สองคนนี้ได้อะไรเนี่ย
เอาถืออันนี้แล้วก็ถืออันนี้ให้หน่อย
โอ้โห หอบเอาหอบเอาเลยอ่ะ <laughs> โอเคโอเคครับ
ถืออันนี้ อ่าถืออันนี้ให้หน่อย อ่าถือ